เอาล่ะสวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer วันนี้มาเจอกันกับเกม Happy Wheel มาสู้สู้อะไรวะ <laughs> Happy Wheel ไม่มีอะไรให้สู้ มีแต่ให้บู้ให้บู้ล้างผลาญไป ว้าว ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ไปเว้ย ผมต้องการมาเล่น X ว้าว <laughs> ไอ้เหี้ยตกใจ ผมต้องการมาเล่น Extreme และ Extreme นี้มันเป็น Extreme ที่โคตรจะบรรลัยเลยแล้ว ว้าว yes นี่นั่งได้เลยเห็นไหมสิ่งที่ผมตามหามานานในกีฬา Extreme ก็คืออะไรที่มันผาดโผนอะไรที่มันท้าทายกับชีวิต ผมจะเล่น และอันนี้ผมจะเล่น นี่ไง นี่ไงโถ่ไอ้โอเคเราจะไปต่อ ค่อยๆกระดึบไปกระดึบท้าทายท้าทายทุกอย่างมีความท้าทาย ว้าว แม่งเอาไอ้ พี่ผายอะไรวะโดดเฮ้ยอ้าใครกูค่อยค่อยๆไปดึบเฮ้ยเฮ้ยอ้างาฝึกตัวอ่อนมาจากโยคะบ้านหนออ้าว้าวผมรอด yes อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกูต้องเอาออกก่อนแป๊บโอ้ยฟินเหลือเกินเอาตูดมาโดนเหล็กเย็นๆเนี่ยอ่าค่อยๆไปค่อยๆไปนี่ครับกีฬา extreme นักกีฬาต้องมีความตัวอ่อนเป็นอย่างหลบหลบหลบไอ้เฮ้ยขากูเฮ้ยแต่มันไม่หย่อนวะหย่อนนะเฮ้ย ผมจะดิบนี่นี่โอ้ยใครรอดอยู่กูยังรอดอยู่กูยังได้อยู่เฮ้ยโอ้รอดมาได้อ้าว <laughs> ชิบหายเฮ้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 ยล้อเล่นล้อเล่นเอาดิลูกศรมาดิเฮ้ยหลบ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 ไอ้เหี้ยแม่งไม่ลงมาเว้ยกระดึบกระดึบเฮ้ยเฮ้ยอืมโบ้เบาผมต้องรอดผมต้องผ่านด่านหนึ่งสักด่านหนึ่งเฮ้ยยังยังยังเฮ้ยปุ๊บโอ้โหโคตรเก่งเฮ้ยเอ้า yes วู้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันไม่ยากนะจริงเฮ้ย เต็มตูดเลยเนี่ยสลัดเอ้ยเอาจริงแล้วนะเตึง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 นี่คือบททดสอบของพ่อและลูกนะต้องทำอะไรไว้เนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพ่อขอลงจากไอ้จิมมี่จิมมี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกมากับพ่อนะลูกนะลูกจับตัวไว้ดิ จิมมี่จับพ่อไว้ลูกจับพ่อไว้ลูกลูกต้องปลอดภัยครับพ่อดีมากจิมมี่ไม่เป็นไรพ่อเอ้ยไม่เป็นไรจิมมี่แขนขาดขาขาดนิดเดียวเองจิมมี่เราต้องรอดจิมมี่เรารอดแน่นอนเชื่อพ่อเถอะลูกพ่อเรียนยิมนาสติกมาครับพ่อผมเชื่อใจพ่อดีมากลูกเอ้ยลูกต้องรอดจิมมี่ yes พ่อคิดว่าเราต้องทำสิ่งที่เราควรจะทำจิมมี่อะไรเหรอครับพ่อแสดงความเป็นลูกผู้ชายจิมมี่ทำยังไงล่ะครับพ่อเองดูพ่อนะพ่อจะฟุบไปกับตรงนี้กันจิมมี่ดูท่ากายภาพของพ่อนะลูกนะครับพ่อจิมมี่เกาะพ่อมาดีๆลูกจิมมี่มากับพ่อลูกพ่อมากับพ่อพ่อพ่อผมจะไปกับพ่อพ่อผมไปไม่ได้ไม่ไม่เอาจิมมี่เราจะไม่ทอดทิ้งกันจิมมี่พ่อทำไมผมเลื่อนขึ้นอย่างนั้นนะกูคือไม่รู้เหมือนกันแต่กูจะไม่ปล่อยเล่นเนี่ยดีมากลูกพ่อจะไปกับลูกไปจิมมี่ อยู่กับพ่อก่อนลูกอยู่กับพ่อก่อนจิมมี่จับจับจิมมี่อยู่ไหนลูกจิมมี่ เฮ้ยนี่ไงจิมมี่ผมจะไปหาลูกผมจิมมี่อยู่ไหนโอ้ มันเป็นภาพบาดตาบาดใจที่เราสองพ่อลูกจะพักพากจากกันลูก พ่อจะไปอ่ะโอ้ ไอ้ลูกพ่อไปไปแล้วแล้วดูตรงนี้ฟินกว่า เออ จิมมี่ คือของพ่อก็ไม่ใช่เท่าเข็มนะ โอ้โหนี่คือท่ากายบริหารก่อนที่จะลงไปจิมมี่แป๊บหนึ่งแต่พ่อต้องจับเจ้าไปด้วยจิมมี่เฮ้ยจิมมี่อย่าจับไข่พ่อจิมมี่พ่อพ่อผมจับอะไรได้ครับลูกมันคือหนอนจิมมี่มันคือหนอนจิมมี่อย่าจะโอเคพ่อ จิมมี่จับดีๆลูกจับดีๆลูกจับหนอนพ่อดีลูกครับพ่อผมจะจับให้แน่นเลยดีมากจิมมี่หนอนพ่อแข็งแกร่งหนอนพ่อแข็งแกร่งได้อยู่ได้อยู่จิมมี่เราทำได้จิมมี่ครับพ่อผมรู้แล้วนะพ่ออย่าพูดมากเอ้ามาด่ากูอีกจิมมี่จับดีๆพ่อแขนผมจะหลุดแล้วไม่เป็นไรจิมมี่เอ็งรอดแน่นอนจิมมี่เหมือนกูมาโชว์แสดงโชว์หาอะไรสักอย่างเลยจิมมี่เรารอดเรารอดจิมมี่เรารอดแล้วเราต้องรอดจิมมี่เย้ คือสภาพนี้เขาเรียกว่ารอดเหรอพ่อเออกูก็ รอดรอดก็รอดแต่ลูกเอ้ยโอเคพ่อรอดก็รอด